พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร ยาไปจะได้ฝนตกบ่มื้อคืนนี่
ตกอยู่ค่ะ ตกอยู่
ทั้งบ้านก็ตกแห้งอยู่
ค่ะ
ตกแห้งอ่างน้ำหงอยู่ดอกมื้อคืนนี่ก็ได้
ค่ะ บ่มีลมมันบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่มี อารมณ์บ่มีมิตรซีรีอยู่แต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าว่าลมแห้งอยู่ทางใดบุ
เออแถวไอ้
เจ็ดนี่ล่ะ
บุรีรัมย์อำเภอ นางรองบ่คะโอ้ <laughs> ไป200กว่าหลังคาเรือนนะคะ
อ๋อบุรีรัมย์บ่
ค่ะแม่นพายุโซนร้อน
อ๋อ
ดีอยู่แถวบ้านบ่ค่อยลมตกดีอยู่ค่ะ
บ่เมื่อคืนนี่บ่มีลมแล้วมิดซีรีอยู่
ค่ะ
ฝันดีบ่ล่ะ
<laughs> บ่ค่อยได้ฝันดอกค่ะพระอาจารย์
ห่วยข้าตานอน
<laughs> นอนบ่ค่อยหลับนอนหลับๆตื่นๆค่ะ
<laughs>
พระอาจารย์มื้อนี้จะมีโค้งสุดท้ายบ่คะพระอาจารย์
โอ้ มื้อนี้วันที่ใดล่ะ
มื้อนี้วันที่ 10
10เนาะ 10
10 10ค่ะ
โอ้มื้อนี้อัน พระเจ้าไปถวาย มุทิตากิจสงน้ำหลวงพ่อใหญ่จังหวัด วัดดอนธาตุสุวรรณภูมิ
ค่ะ
บ่ได้ไปซ้ำลืมต้น
สุวรรณภูมิ
อันมื้อนี้ก็เลยว่าอันบ่ทัน อันโค้งสุดท้ายก็ได้บ่โค้งก็ได้ มันตัวเก่าคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
มันตัวเก่าหลักสิบมันก็มี6กับ8ผู้ใดบ่มัก8ก็เอา6ผู้ใดบ่มัก6ก็เอา8แต่ว่าพระอาจารย์ให้8เพราะว่าเลขงวดนี้มันเป็น
หลักสี่
คู่คี่
ค่ะ
คันหลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยต้องเป็นเลขคี่คันหลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยต้องเป็นเลขคู่ พระอาจารย์เลยให้ไปเป็นสูตรคู่คี่แต่ว่าให้เป็นคู่คี่ อันผู้ใดมักจังมัก85จังสี่ก็เอา58นำเลย
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันเป็นคู่คี่ มันตัวหนึ่งมันต้องเป็นเลขคู่ตัวหนึ่งมันต้องเป็นเลขคี่คันผู้ใดซื้อคี่คี่ คู่คู่ บ่น่าสิถือ
ค่ะ
บอกเลยว่าบ่น่าสิถือ
ค่ะ
คันซื้อคู่คี่ ถือ แต่ว่า พระอาจารย์ให้ไปก็ มันก็เป็นแนวทางเนาะมันเป็นแนวทางตามสูตรคำนวณ
ค่ะ
มันสิมีอยู่ อันเห็น FC กับบนหลายอยู่ดอกอันเลขยังก่อนเลข เลข ทางในอีหยังเลข หลุดวงนอกวงในอีหยังเขาเจ้า
ค่ะ
มาแซวซะ ก็อย่าไปเชื่อหลาย อันสิเตือนไว้จักหน่อยอย่าไปเชื่อหลายเพราะว่า คันเลขหลุดวงในมาจังซั่นเขาเจ้ารวยแล้วล่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็สิรวยแล้วล่ะ มันก็สิมีพ่อ เป็นแนวทางเป็นที่ ถือใจแน่ก็มีสูตรคำนวณแล้วก็เลขฝัน
ค่ะ
อันนี้ล่ะ มันสิมีแนวทางที่ถือใจแน่แต่ว่า อันว่าเลขลับ นั่นลับนี่กองสลากกองสลึกมันบ่แม่นดอก
ค่ะ
ของลูกลับของข้าเจ้ามามันข้าเจ้ารวยแล้ว
ค่ะ
ข้าเจ้าบ่เอามาเผยแพร่ให้เฮาเห็นดอก
เพิ่นซื้อเองหมดเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นข้าเจ้าก็สิซื้อเองรวยหมดแล้วล่ะ
รถ สลากกินแบ่งอยู่ไสเพิ่นคือสิกวาดเอาหมดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น อันนี้เป็นสูตรคำนวณ เป็นสูตรคำนวณของเฮานี่ มัน ส่วนมาก สูตรคันเป็นสูตรชุดมาตรฐานมันก็สิบ่ค่อยผิดดอก แต่ว่าผิดแต่ว่าตัวสิจับมาคือว่า ตัวเทียบแล้ว มันก็สิมีสูตรเข้าสูตรหลุดเฮาเอาแต่สูตรบ่หลุดมา มันก็ต้องมีสูตรหลุดอยู่จนได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นว่าสิเดินดีก็สร้าง พระอาจารย์นั่งเบิ่งอยู่นี่ ลังสูตรมัน20กว่างวดบ่ทันหลุดจักเทื่อบัดเฮา เอามาเทียบหมู่หลุด แต่นี้
ค่ะ
บัดเอามาเทียบหมู่เอามาเป็นตัวยืนหลุดปัด ถ้าหมู่ตายครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็รุดได้นะคะมีเขาไม่รุดค่ะ
เป็นก็ได้เป็นจังซั่นก็มีหลายเที่ยวหลายเทื่อคือกัน
ค่ะ
17 18งวดบ่ทันหลุดจักเทื่อเอามาเป็นพระเอกเอามาเป็นตัวยืน พาหมู่ตายครับ
<laughs>
เลยผิดไปเบิดหมู่เบิดพวก แต่ว่างวดนี้ อันสูตรพระอาจารย์บ่มีเลขดับเด้อ อันผู้ใดที่อันผู้ใดว่ามันดับ ก็บ่ต้องซื้อ อันผู้ใดบ่มัก8ให้เอา6ผู้ใดบ่มัก6ก็เอา8แต่ว่าเอาไปใส่เลขคี่ คันผู้ใดได้หลัก10เลขคี่ก็เอามาใส่6ใส่8แต่ว่าพระอาจารย์สิให้ตัวเก่านี่ล่ะ เน้น85
เน้น
กัน89
เน้น85กัน89
แอน
เน้นล่างกันบนคือเก่าแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
เน้นล่างกันบนคือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าจำให้แม่นๆว่า ต้องซื้อคู่คี่ เพราะว่าอัน สูตรนี้บ่ทันผิดจักเทื่อสูตรว่ามันเป็นคู่คี่นี่ บ่ทันผิดจักเทื่อ แล้วก็ แต่ว่าเวลาจับสูตร มันเป็นคือพระอาจารย์วานะ เอาสูตรที่ว่าเดินดีเดินยาวๆนี่ มาเป็น ตัวนำสูตรมาเป็นตัวนำร่อง มาพาหมู่ตายทุกเทื่อมันก็เลยผิด เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นมา เอามาเทียบเอาเป็นสูตรยืน พอมายืนปั๊บหลุดปั๊บ เรียบร้อยเลย
<laughs> ตอนบ่ทันเอามาบัดบ่หลุดแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น ก็พยายามเบิ่งจังสูตรจังเสียมันก็สูตรหลายสูตรอยู่ ไล่เบิ่งก็18 23 24 25บ่หลุดจักเทื่อบัดเอามาเป็นสูตรนำนี่หลุดโอ้ยพระอาจารย์ก็ เบิดแนวสิเว้าคือกัน
ค่ะ
ทำให้สูตรเสียทำให้ FC ก็เบิดกำลังใจไปบ่ถึงเบิด ทุนเบิดฮ้อนไป
หมดกระสุนแล้วค่ะพระอาจารย์
กระสุนแต่ว่าก็อย่าสะทุ่มเทหลาย ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่าบ่มีผู้ฮู้ดอก ว่าสูตรมันสิออกตัวใดเลขมันสิออกตัวใด ก็สิแม่นแน่ถ้าผู้ฝันนี่ล่ะ อันฝันแม่นก็สิ
ค่ะ
อันผู้ฝันแม่นก็ดี แต่ว่ากันสิฝันเขาตลอดนี่บ่มีเด้อ เป็นไปบ่ได้อีก เป็นไปบ่ได้อีก แต่ว่าเขา 3-4 เทื่อนี่มีอยู่ คันสิฝันเขาตลอดนี่เป็นไปบ่ได้ดอกยากอยู่
ค่ะ
แต่ต้องใช้สติพิจารณญาณในการฟังในการ ลงทุน ใจซื้อซะหน่อยเพราะได้ค่ามาค่าผู้เพราะได้ เป็นกำลังใจคันมันเข้าคันมันบ่เข้าเฮาก็บ่เสียหลาย
ค่ะ
มันเข้าเฮาก็พอได้ดีใจนำหมู่พอได้ว่าโอ้ยข่อยก็ถืออยู่เพราะว่าไปจังซั่น
สื่อว่าเป็นสีสันแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
ซื้อเพราะเป็นสีสันจะสะทุ่มเทแห้งหลาย ถ้าพระอาจารย์ก็ว่าแม่นคัก ว่าแม่นคัก
ค่ะ
งวดนี้ว่าแม่นคักงวดว่าหันก็ว่าแม่นคักแต่ว่าหลุดบ่เห็นฝุ่นเห็นไงเลยไปจังว่าไปฮอดไป
คิดว่าแม่นแล้วยังบ่แม่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
งวด ยังว่าคิดว่าแม่นยังว่าแม่นงวดนี้ก็คือกัน
เพิ่นเอาสลากไปส่งพระอาจารย์อยู่บ่ค่ะ
คิดว่าแม่น ว่าแม่นแม่นคัก ว่าแม่นแม่นคัก ว่าแม่นแปด คันว่าบ่มีแปด
อ๋อ
อันผู้ใดซื้อบ่ติดแปดคือว่าสิบ่ได้เงินบุญละตามสูตรคำนวณนี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า แล้วก็เอาไปเทียบใส่ ว่ามันสิมาคู่มาขี่มันก็ตรงกันอยู่ มันก็ตรงคู่ตรงขี่อยู่ คันผู้ใดบ่ซื้อเป็นคู่เป็นขี้ อันสิได้เงินกัน คิดยากอยู่ดอกงวดนี้เฉพาะงวดนี้นะ
ค่ะค่ะ
การที่ซื้อเป็นกี้กี้คู่คู่ยากอยู่
ค่ะค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะขอบคุณกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้รวยขอให้รวยทุกผู้ทุกคน
สาธุสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนาเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นก็ยังยืนยันคำเดิมบ่เคยเปลี่ยนใจบ่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะคะFC กับบ่โชคดีหลายงวดแล้วนะคะแนวทางของพระอาจารย์นะคะตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่ผ่านมาปีพ.ศ. 67นี่ถ้านนทิยาจำบ่ผิดเลขเพิ่นเข้าประมาณ5งวดหรือ6งวดนะคะ เลขของเพิ่นมันจะมีคู่หนึ่งหรือ2คู่นะคะแต่ว่างวดนี้ปีนี้นะคะปีพ.ศ. 68เพิ่งจะเข้างวดที่มันออก0 50ลางนะคะเพิ่นให้05ลางมันออก50ลางนะคะ หลังจากนั้นก็ยังบ่ทันเข้านะคะแต่ว่าแนวทางของพระอาจารย์บ่เคยหลายโตนะคะมีแค่2โตสำหรับงวดนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมเป็น85กับ89เน้น85กัน89นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะคะ